ซอนลีหนูน้อยหมวกแดงช่างเป็นตาแพงอยู่ที่ตาดไฮ ทุกวันเขาไม่ไปไหน ทุกวันเขาไม่ไปไหน อยู่ที่ตาดไฮเลี้ยงวัวทุกวัน ตื่นแต่เช้าต้องเกี่ยวข้าวในนาอยู่ตามประสา ชาวนาสุขใจ ทำนาแสนสุขสบาย
มาแล้ววัวลุงซอนขบวนคาราวานวัวลุงซอนมาแล
ท้องนาไม่มีมากมายยี่สิบกว่าไร่พอได้เกี่ยวข้าวกิน
้ ว มีเสียงใหญ่ห้องโอโม
สี่สิบป
อันเดลุงซอนีก็ได้
เวลาพันผ่านช่างสุขสำราญสุขแสนอาภิรม
เพิ่งข้ามมาจากฝั่งโน้น
พายเรือหาปลามาต้ม พายเรือหาปลามาต้มไม่เคยคืนคมขายปลาหมดทุกวัน
Hello I love you
ลุง ซอนเป็นจิตอาสา
I love you
ร่วมใจพัฒนาอยู่อ่างเก็บน้ำตาดไฮ
I love you คุณ เป็นสัญลักษณ์ เวลามาเจอหน้ากันต้อง
ชีวิต
I love you
นั้นช่างสุขใจ
วันหนึ่งวันหนึ่งลุงซอนเดินอยู่ประมาณสัก
ชีวิต นั้นช่างสุขใจ อยู่ที่ตาดไฮเพราะใจรักจริง
ได้บ่เมื่อนี้สี่กิโลลุง กว่า <laughs>
ลุงซอนจิตใจดีงามไม่เคยหยาบยามคดโกงผู้ใด
เดินทุกวัน ไปไปเข้าคอกเบิ่งงัวน่ะพี่ขนาดพี่น้องเอ้ย
ทำนา ได้ข้าวมากมายทำนา
พี่อ้วนตุ้ย อัน ว่าจีแกงเฮ็ดหมอเอว่าละอันยานางอยู่มองใดเห็นอยู่บ่
ได้ข้าวมากมาย ลุงสอนเก็บไว้แบ่งให้คนกิน
กกดูใหญ่
ลุงสอนมีความซื่อสัตย์งานบ้านงานวัด
โอ้ เอเอ
ไม่เคยทอดทิ้ง
เพิ่นว่ากกดูใหญ่อยู่ข้างเถียงมียานาง
รักใครลุงสอนจะรักจริง
อยู่ข้างเถียงพระ
รักใครลุงสอนจะรักจริง
นั่นว่าย่างอ้อมเราสิเห็นดอก
ไม่เคยทอดทิ้งปลิ้นปล้อนคารม
ทางตะวันตก อ้าวได้ยานาง
ดวงใจ
ผักติ้วโอ้แถวนั้นเฮ็ดหลายได้
ลุงสอนคนนี้ ก็มอบชีวิตไว้ที่ตาดไฮ
อยู่ใน เอาไปเข้า
ไม่เคยคิดอยากได้โล่ใดๆ
นี่คือลุงซอนหันหน้ามาได้ลุงซอนถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
ไม่เคยคิด จะเอาอะไร
พี่พี่ โอ้โหทำท่าหน่อยไหม
ชีวิตผ่านไปเลี้ยงวัวเฝ้าอ่างพอแล้ว
เอ อโอ้โหหล่อไม่มีไผ่ฮาว
หนูน้อยหนูน้อยหมวกแดงไม่เคยคลางแคลงกับชีวิตใคร เมตตาปราณีมากมายอยู่ตาให้นั้นช่างสุขสบายชีวิตมีความหมายเพราะเป็นจิตอาสา ลุงสอนมีความซื่อสัตย์งานบ้านงานวัดไม่เคยทอดทิ้ง รักใครลุงสอนจะรักจริง รักใครลุงสอนจะรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งปรินปร่อนคารม ดวงใจลุงสอนคนนี้ขอมอบชีวิตไว้ที่ตาดไฮ ไม่เคยคิดอยากได้โลใดๆไม่เคยคิดจะเอาอะไร ชีวิตผ่านไปเลี้ยงวัวเฝ้าอ่างพอแล้ว หนูน้อยหนูน้อยหมวกแดงไม่เคยข้างแคลงกับชีวิตใคร เมตตาปราณีมากมายอยู่ตัดให้นั้นช่างสุขสบายชีวิตมีความหมา
I love you.
ยเพราะเป็นจิตอาส
สามครั้ง
I love you.
า
I love you.